หนึ่งสิ่งที่คนประสบความสำเร็จเขาไม่ทำกันค่ะ นั่นก็คือการด้อยค่าตัวเองนั่นเองนะคะทุกคน มีหลายคนค่ะ ถามแม่ส้มบ่อยมากเลย แม่คะ หนูอยากขายออนไลน์ หนูอยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ หนูอยากมีรายได้เสริม แต่สิ่งที่ตามมาคือ หนูกลัวทำไม่ได้ค่ะ และนั่นก็คือการด้อยค่าตัวเองนั่นเองนะคะทุกคน หมายถึงว่าคุณยังไม่ได้เริ่มลงมือทำเลย คุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณทำไม่ได้ อย่าเพิ่งด้อยค่าตัวเองค่ะทุกคน เราทุกคนนะคะ มีศักยภาพในตัวเองค่ะ แม่ส้มก็เช่นกันนะคะทุกคน เมื่อก่อนนะคะทุกคน เราไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนค่ะ แต่ว่าเราคิดเสมอว่าเมื่อคนอื่นทำได้ ฉันก็ต้องทำได้เช่นกันค่ะทุกคน ตรงข้ามกันเลยค่ะ หากคนไหนไม่ด้อยค่าตัวเอง แล้วคิดว่าฉันทำได้ค่ะ มันอาจจะยากสักหน่อย แต่เราต้องใช้ความพยายามให้มากกว่าคนอื่นนิดนึงค่ะ แล้วลงมือทำเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะทุกคน เราจะประสบความสำเร็จในที่สุด ถ้าเกิดว่าเราไม่ด้อยค่าตัวเอง เสริมพลังใจให้กับตัวเอง แล้วลงมือทำมันค่ะ เราก็จะทำได้นะคะทุกคน